สวัสดีค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดกับพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกท่านนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ล่าสุด นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เกษตรกรทั่วประเทศนะคะ มีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจำนวน 3,939,515 ไร่ค่ะ ทั้งหมด 36 จังหวัดนะคะ ซึ่งประกอบด้วยกำแพงเพชรเชียงใหม่เชียงรายตากน่านแพร่พะเยาพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนสุโขทัยอุทัยธานีนครสวรรค์กาฬสินธุ์ขอนแก่นค่ะรวมไปถึงชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์เลยสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญปราจีนบุรีระยองชัยนาทลพบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองราชบุรีสระบุรีสิงห์บุรีและสุพรรณบุรีค่ะโดยจะมีการแบ่งในส่วนของการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นข้าวจำนวนกว่า 2,440,049 ไร่ค่ะส่วนพืชไร่ค่ะจำนวนอยู่ที่ 1,481,026 ไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆจำนวน 11,840 ไร่และเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 298,990 รายค่ะซึ่งครั้งนี้การประกาศให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ประสบภัยฉุกเฉินตอนนี้ 7 จังหวัดได้แก่กำแพงเพชรนะคะตากเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยชัยภูมิและจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการกำชับและเร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหลักเกณฑ์ในการให้ค่ะช่วยเหลือดังนี้นะคะในด้านการเกษตรที่ประสบภัยในครั้งนี้กรณีฉุกเฉินเป็นการเร่งด่วนสำหรับเงินช่วยเหลือที่เกษตรกรจะได้รับคือครัวเรือนไม่เกิน30ไร่แบ่งเป็นข้าวไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆไร่ละ 4,048 บาทค่ะซึ่งตอนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรมีการประกาศเขตผู้ประสบภัยพิบัติกรณีภัยพิบัติ 7 จังหวัดนะคะอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งเป็นเกษตรกรคราวนี้เตรียมรับเงินได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกำแพงเพชรตากเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยสุพรรณบุรีและชัยภูมิค่ะนำข่าวสารข้อมูลดีๆมาฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ